ไปแล้วปุ่นมันไปแล้ว หาปลาขอนพี่น้อง มาเก็บปลาขอน ปีนี้สิหมานคือปีที่แล้วบ่ อืม เจอแล้วพี่น้อง ปีที่แล้วเปิดไปเซกะมี ว่าน้ำมันเหลือบ่หลายแล้วเพราะว่า ปีปีนี้บ่ทันได้กินปลาอยู่ อืม ปลาดุกจับยากเติบอยู่ปลาดุก หากระสอบใส่ ปลาคอก่อนเนาะพี่น้อง โอ้ย ตัวแรก แหกหมาน ใส่ละปลาดุกก็ได้ นี่อีกตัวหนึ่ง ปลาดุกอีก จับยากอยู่พี่น้องปลาดุก ไปไวพร้อม ฝุ่น คอตัวหนึ่ง ปลาดุก หลุนน้ำกันพี่น้อง ไปเปิดไป ปีนี้ น่าสิหลายอยู่แต่ว่าปีที่แล้ว ยังหลายกว่านี้ตัวน้อย <coughs> ใช่ล่ะคือจังเห็นปลาไหลหน่อย สายเลยจังได้มา มือเด็กก็ได้ห้อยมันหนีเบิดล่ะ แกได้เบิด ปลากระไดปีที่แล้วจังเก็บมวน สองตัวพี่น้อง สามตัว โอ้ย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 อยู่นิ่งๆสู้ ตัวว่าใหญ่ปีนี้เอาเอา ไปแล้ว อืมตัวหนึ่ง ตาลายพี่น้อง <laughs> ปีที่แล้วนี่ มันได้เอาไฮ่เทิงพร้อม ปานนั้นมันก็หลายอยู่แต่ว่าปีนี้ บ่ทันได้ เท่าที่ควรเท่าไฮ่เทิงบ่ได้เอาปล่อยมันแห้ง